ผู้ชมไปดูเหตุปะทะกันที่เมียนมานะคะตอนนี้ส่งผลต่อคนไทยที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนหนักหน่วงมากนะคะเพราะว่ามีการเปิดฉากระดมยิงปืนกลแล้วก็ลูกระเบิดตั้งแต่ตอนช่วงเช้านะคะพาคุณผู้ชมไปฟังบรรยากาศในช่วงเช้ากันก่อนนะคะ
ครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมคะ ฟ้าเพิ่งจะเริ่มสว่างนะคะ นี่คือเสียงระเบิดที่ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณผสมกับเสียงกระสุนปืนกลที่แผดต่อเนื่องเป็นระยะจากฝั่งเมียนมาค่ะหลังจากที่มีการสู้รบระหว่างรัฐบาลเมียนมากับกองกำลัง เค เอ็น ยู เมื่อช่วงเช้ามืดซึ่งก็กลับมาเปิดฉากยิงโจมตีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจุดปะทะกันอยู่ตรงข้ามบ้านดอนชัยที่หมู่หกตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดทีมข่าวรายงานนะคะว่ารัฐรัฐทางทหารรัฐบาลเมียนมาเนี่ยนะคะได้เปิดฉากยิงใส่ฐานที่มั่นของกองกำลัง เค เอ็น ยู ที่หมู่บ้านแม่ทอดตะเลเขตจังหวัดเมวดีนี่คือการระดมยิงลูกระเบิดวิถีโค้งและปืนกลครั้งใหญ่ที่สุดในรอบการปะทะช่วงสองสัปดาห์มีรายงานด้วยนะคะว่าเสียงระเบิดดังไกลไปจนถึงเขตเทศบาลแม่สอดซึ่งก็อยู่ห่างออกไปสิบกิโลเมตรค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่ตชดสามสี่หกแม่สอดนะคะต้องใช้รถยนต์หุ้มเกราะสองคันลาดตระเวนบนถนนเลียบแม่น้ำเมยทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงต้องตรึงกำลังตลอดแนวชายแดนอย่างเข้มงวดส่วนทางฝ่ายปกครองพื้นที่บ้านดอนชัยก็มีการประกาศเสียงตามสายนะคะให้ประชาชนที่อยู่ใกล้แม่น้ำเมยหาที่กำบังมีชาวบ้านที่แตกตื่นนะคะวิ่งหนีไปหลบที่ใต้ถุนบ้านบางคนเนี่ยขับรถออกจากหมู่บ้านก็กลัวคุณธีรวัฒน์นะหนีไปก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยแต่มีบางคนบางส่วนนะบอกว่าไม่อยากทิ้งบ้านกลัวว่าของที่บ้านจะสูญหายทรัพย์สินสูญหายไปนะคะชาวบ้านบอกว่าการยิงปะทะเช้าวันนี้นะคะเป็นการปะทะที่หนักที่สุดค่ะเพราะว่าเสียงระเบิดเนี่ยดังจนถึงขั้นที่ว่ารับรู้แรงสั่นสะเทือนได้เลยค่ะ
อ๋อ ครับ
ลุงเฝ้าแว่นเนาะ
เฝ้าร่างกาย
โอ้โหนี่เสียงปืนคอใช่ไหมครับ
อืม
มีทั้งปืนคอปืนเล็ก
เป็นคนเป็นเล็กเป็นคน มีพร้อมหมดอ่ะ
ยิงยิงอยู่ตรงไหนครับตอนนี้ที่ที่เขายิงตรงตรงไหน
ตรงตรงข้ามคอกวัว
ห่างจากเขาไปหน่อยเดียวเนี่ยนะ
ครับ สองจุดเนี่ย
อ๋อ
จุดนี้กับจุดนี้
คือดังตั้งแต่เช้ามืดมาแล้ว
สามตีสี่
ตีสี่
ครับ
จนถึงเจ็ดแปดโมงก็ยังดังอยู่
เออเออเออถึง
นี่นะคะคุณผู้ชมคะทางทีมข่าวสำนักข่าวไทยเรานะคะก็รายงานเพิ่มเติมนะคะว่าเสียงปืนจากการยิงปะทะของทหารทั้งสองฝ่ายยังดังต่อเนื่องเป็นระยะระยะค่ะคุณผู้ชมคะส่วนยอดผู้ที่อพยพจากภัยสงครามที่ข้ามฝั่งเข้ามาที่แม่สอดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน คนแล้วนะคะ
เนี่ยไปหลบอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ยไม่ต้องทำอะไรกันแล้วเนี่ย
ใช่
นะ
น่ากังวลนะคือคือตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์วันนี้ทั้งวันจะเป็นยังไงต่อเนื่องไปอีกนะคุณธีรวัฒน์นะ
ใช่ แล้วตอนนี้มันแรงกว่าเดิมเข้าไปอีกนะ
ใช่